เลิกสูบบุหรี่คุณทำได้ ดีกว่าตายโดยไร้เหตุผล กว่า 100 เหตุผลที่คุณต้องเลิกสูบบุหรี่
ยาสูบทำให้คนตายมากกว่าปีละ 8 ล้านคน คนที่สูบบุหรี่เสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงหากติดเชื้อโควิด -19
ผลดีจากการเลิกสูบเกิดขึ้นเกือบจะทันทีหลังจากการเลิกสูบ
หลังจาก 20 นาที หัวใจจะเต้นช้าลง หลังจาก 12 ชั่วโมง คาร์บอนมอนอกไซด์ในเลือดจะลดลงสู่ระดับปกติ หลัง 2-4 สัปดาห์ การไหลเวียนเลือดและปอดทำหน้าที่ดีขึ้น หลัง 1-9 เดือน การไอและเหนื่อยจะลดลง หลัง 5-15 ปี ความเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะลดลงเหลือเท่าคนไม่สูบบุหรี่ หลัง 10 ปี ความเสี่ยงเสียชีวิตจากมะเร็งปอดจะลดลงเหลือครึ่งหนึ่งของคนที่ยังสูบบุหรี่ หลัง 15 ปี ความเสี่ยงโรคหัวใจจะเหลือเท่ากับคนที่ไม่สูบบุหรี่
ถ้าหากเหตุผลที่กล่าวมาแล้ว ยังไม่เพียงพอต่อการที่จะทำให้คุณเลิกสูบบุหรี่ ยังมีเหตุผลอื่นๆ ดังนี้
1. คนสูบบุหรี่มีความเสี่ยงมากขึ้นที่จะเกิดโรคโควิด -19 รุนแรงและเสียชีวิต
การสูบบุหรี่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของคุณทันที
2. ทุกอย่างเหม็นหมดตั้งแต่ผิวหนังของคุณจนถึงทุกสิ่งในบ้าน เสื้อผ้า นิ้วมือ และลมหายใจของคุณ 3. ฟันเหลืองและมีคราบหินปูนมากขึ้น 4. การสูบบุหรี่และเคี้ยวยาสูบทำให้ลมหายใจเหม็น 5. ผิวหนังของคุณจะเหี่ยวย่นทำให้ดูแก่เร็วขึ้น การสูบบุหรี่ทำให้ผิวหนังแก่เร็ว โดยการทำลายโปรตีนที่รักษาความยืดหยุ่นของผิวหนัง ทำให้วิตามินเอลดลง และเลือดไปเลี้ยงผิวหนังน้อยลง 6. รอยเหี่ยวย่นของผิวหนังเหล่านี้จะปรากฏชัดกว่าที่ริมฝีปากและตา อีกทั้งยังทำให้ผิวหนังแห้งและกร้าน 7. การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงเกิดโรคสะเก็ดเงิน โรคอักเสบของผิวหนังที่คัน มีน้ำเหลืองเยิ้ม ผื่นแดงกระจายทั่วร่างกาย
การสูบบุหรี่ไม่ได้เป็นอันตรายเฉพาะคุณ มันคุกคามถึงสุขภาพของเพื่อนคุณและคนรอบๆตัวของคุณด้วย
8. มีคนตายมากกว่าปีละ 1 ล้านคน จากการได้รับควันบุหรี่มือสอง 9. คนไม่สูบบุหรี่ที่ได้รับควันบุหรี่มือสอง เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอด
10. บุหรี่ซิการ์เรตเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้จนทำให้คนเสียชีวิต 11. บุหรี่ไฟฟ้าทำให้คนไม่สูบบุหรี่ได้รับสารนิโคตินสารเคมีที่เป็นอันตรายอื่นๆ 12. การได้รับควันบุหรี่มือสองเพิ่มความเสี่ยงการติดเชื้อวัณโรคจะลุกลามจนโรคกำเริบขึ้น 13. การได้รับควันบุหรี่มือสองสัมพันธ์ กับการเป็นโรคเบาหวานในผู้ใหญ่
การสูบบุหรี่หรือการสูบบุหรี่ไฟฟ้าใกล้ๆเด็ก ส่งผลต่อสุขภาพและความปลอดภัยของเด็ก
14. ลูกของคนที่สูบบุหรี่สมรรถนะการทำงาน ของปอดจะลดลงซึ่งส่งผลต่อเนื่องเป็นโรคปอดเรื้อรังเมื่อคุณเป็นผู้ใหญ่ 15. การสัมผัสน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าของเด็กที่เป็นอันตรายมาก มีความเสี่ยงที่อุปกรณ์สูบบุหรี่ไฟฟ้าจะรั่วไหลหรือเด็กกลืนกินน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าโดยอุบัติเหตุ 16. มีรายงานถึงการได้รับอันตรายรุนแรงจาก บุหรี่ไฟฟ้าจากการถูกไฟลวกไฟไหม้และการระเบิดของบุหรี่ไฟฟ้า
17 เด็กนักเรียนที่ได้รับอันตรายจากควันบุหรี่มือสอง เสี่ยงที่จะเป็นหืดจากการอักเสบของหลอดลมและปอด 18 เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบ ที่ได้รับควันบุหรี่มือสองในบ้าน อาจเกิดโรคของหูส่วนกลาง และอาจนำไปสู่การได้ยินลดลงหรือหูหนวก
19. การเลิกสูบบุหรี่ลดความเสี่ยงที่เด็กๆจะเกิดโรคต่างๆ จากการรับควันบุหรี่มือสอง เช่น โรคทางเดินหายใจ อาทิ โรคหืด และอาการติดเชื้อของหู
การสูบบุหรี่ส่งผลเสียต่อสังคม
20. คุณต้องการที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ลูกหลาน เพื่อน และคนที่คุณรัก 21. การสูบบุหรี่สามารถส่งผลในทางลบต่อการปฏิสัมพันธ์และความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล 22. การเลิกสูบบุหรี่ทำให้ไม่มีข้อจำกัดที่คุณจะไปที่ใดที่หนึ่ง คุณสามารถเข้าสังคมได้โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว หรือต้องแอบสูบข้างนอกอีกต่อไป 23. เลิกสูบบุหรี่จะทำให้คุณทำงานได้มากขึ้น ไม่ต้องหยุดพักเพื่อไปสูบบุหรี่ขณะทำงาน
บุหรี่ที่มีราคาแพง ถ้าคุณเลิกสูบบุหรี่ คุณจะมีเงินไปใช้ในสิ่งที่สำคัญกว่า
24 มีการศึกษาหนึ่งพบว่าผู้สูบบุหรี่เฉลี่ยแล้วสูญเสียเงินไปเท่ากับ 1.4 ล้านดอลลาร์ จากค่าใช้จ่ายในการซื้อบุหรี่ การรักษาพยาบาล และจากค่าตอบแทนที่ได้รับน้อยลงจากการสูบบุหรี่ และการได้รับอันตรายจากควันบุหรี่มือสอง
25 การสูบบุหรี่ส่งผลต่อสุขภาพ ทำให้เสี่ยงที่จะขาดงาน 26 การสูบบุหรี่ส่งผลต่อความยากจนของครอบครัว โดยเบียดบังเงินที่จะใช้เพื่อความต้องการพื้นฐาน เช่น อาหาร หรือที่อยู่อาศัย ด้วยการใช้เงินไปกับการสูบบุหรี่
27 การสูบบุหรี่เป็นภาระต่อเศรษฐกิจโลก ด้วยค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาล โรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ และการขาดรายได้จากการเจ็บป่วยประมาณ 1.4 ล้านดอลลาร์ต่อปี
การสูบบุหรี่ส่งผลลบต่อการเจริญพันธุ์
28 คนที่สูบบุหรี่จะมีบุตรยาก การเลิกสูบบุหรี่ทำให้ตั้งครรภ์ได้ง่ายขึ้น ลดความเสี่ยงที่จะคลอดลูกก่อนกำหนด เด็กคลอดน้ำหนักตัวน้อยจะแท้งลูก 29 การสูบบุหรี่ทำให้เกิดความผิดปกติของการแข็งแรงขององคชาต การสูบบุหรี่ทำให้เลือดไปเลี้ยงองคชาตลดลง ทำให้องคชาตไม่แข็งตัว ความผิดปกติของการแข็งตัวจะคงอยู่หรือจะเป็นอย่างถาวร ถ้าผู้สูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่ขณะอายุยังน้อย 30 การสูบบุหรี่ลดจำนวนเชื้ออสุจิ ลดการเคลื่อนไหว และทำให้รูปร่างของเชื้ออสุจิผิดปกติ
ยาสูบทุกชนิดเป็นอันตรายถึงชีวิต
31 ทุกๆปีกว่า 8 ล้านคนตายจากการสูบบุหรี่ 32 ยาสูบฆ่าครึ่งหนึ่งของผู้สูบ การใช้ยาสูบไม่ว่าประเภทใดๆ ทำลายสุขภาพและทำให้เกิดโรคร้ายแรงต่างๆ 33 การสูบบารากูมีอันตรายเช่นเดียวกับยาสูบชนิดอื่นๆ 34 ยาสูบชนิดเคี้ยวทำให้เกิดมะเร็งช่องปาก ฟันหลุดร่วง ฟันเหลือง ฝ้าขาวในปาก และโรคเหงือก 35 นิโคตินในบุหรี่เคี้ยวดูดซึมง่ายกว่าบุหรี่ที่ใช้สูด ทำให้สารเสพติดมากกว่า
เมื่อคุณซื้อบุหรี่ คุณกำลังจะสนับสนุนเงินแก่ธุรกิจที่ทำนาบนหลังชาวไร่ยาสูบ หาผลประโยชน์จากเด็กๆ แพร่กระจายโรค และทำให้คนตาย
36 ชาวไร่ยาสูบเจ็บป่วยจากการสัมผัสนิโคตินจากใบยาสูบที่ดูดซึมผ่านผิวหนัง รวมทั้งสัมผัสยาฆ่าแมลงจำนวนมากและฝุ่นยาสูบ
37 ในบางประเทศใช้เด็กๆในการทำไร่ยาสูบ ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และทำให้ไม่ได้รับการศึกษาที่โรงเรียน 38 การใช้ยาสูบยิ่งทำให้ยากจนมากขึ้น จากที่ผู้สูบบุหรี่เสี่ยงที่จะเจ็บป่วยและเสียชีวิตก่อนเวลา จากมะเร็ง โรคหัวใจ โรคปอด หรือโรคอื่นๆ ที่เกิดจากการสูบบุหรี่ ทำให้ครอบครัวขาดรายได้ และมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากอาการเจ็บป่วย
39 ส่วนใหญ่ของคนที่ทำงานในภาคธุรกิจยาสูบมีรายได้น้อยมาก ในขณะที่บริษัทบุหรี่กำลังมีกำไรมหาศาล
บุหรี่ที่ใช้ความร้อนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
40 การสูบบุหรี่ที่ใช้ความร้อนแทนการเผาไหม้ทำให้ผู้สูบได้รับสารพิษหลายชนิดทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ 41 บุหรี่ที่ใช้ความร้อนจริงๆคือบุหรี่ชนิดหนึ่ง ดังนั้นการเปลี่ยนจากสูบบุหรี่ธรรมดามาสูบบุหรี่ที่ใช้ความร้อนไม่เหมือนกับการเลิกสูบบุหรี่ธรรมดาไปเลย 42 ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะสนับสนุนข้ออ้างที่ว่าบุหรี่ใช้ความร้อนไม่มีการเผาไหม้และมีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ธรรมดา
บุหรี่ไฟฟ้าเป็นอันตรายต่อสุขภาพและไม่ปลอดภัย
43 เด็กและเยาวชนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้ามีความเสี่ยงอย่างน้อย 2 เท่าที่จะสูบบุหรี่ธรรมดาในภายหลัง 44 การสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจและโรคปอดต่างๆ 45 นิโคตินในบุหรี่มีอำนาจการเสพติดสูงมากและทำให้อันตรายต่อสมองของวัยรุ่นที่กำลังพัฒนา
การใช้ยาสูบโดยเฉพาะการสูบบุหรี่ทำให้คุณหายใจลำบาก
46 การใช้ยาสูบเป็นสาเหตุร้อยละ 25 ของมะเร็งทั่วโลก 47 ผู้สูบบุหรี่เสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปอด 22 เท่าในชั่วชีวิต เมื่อเทียบกับคนที่ไม่สูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นสาเหตุหลักของโรคมะเร็งปอด เป็นสาเหตุ 2 ใน 3 ของการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดทั่วโลก
48 1 ใน 5 ของผู้สูบบุหรี่จะเป็นโรคถุงลมโป่งพอง โดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่เมื่อเป็นเด็กหรือวัยรุ่น เนื่องจากการสูบบุหรี่ทำให้ปอดเติบโตและพัฒนาช้า 49 การสูบบุหรี่ทำให้อาการหืดจับในผู้ใหญ่เป็นมากขึ้น ทำให้ทำอะไรได้น้อยลง เพิ่มความเสี่ยงหืดจับรุนแรงต้องเข้ารับการรักษาฉุกเฉิน 50 การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้วัณโรคระยะสงบ เกิดจากการปะทุลุกลามขึ้น2 เท่า และทำให้เกิดวัณโรครุนแรงขึ้นประมาณ1 ใน 4 ของประชากรโลกเป็นวัณโรคระยะสงบได้รับเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้ว แต่ยังไม่สำแดงอาการ 51 การสูบบุหรี่เพียงวันละไม่กี่มวน การสูบบุหรี่เป็นครั้งคราว หรือการได้รับควันบุหรี่มือสอง เพิ่มความเสี่ยงที่เกิดโรคหัวใจ 52 คนสูบบุหรี่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นถึง2 เท่า ที่จะเกิดโรคเส้นเลือดสมองอุดตันหรือแตกได้ และทำให้ความเสี่ยงที่เกิดโรคหัวใจ 4 เท่า 53 ควันบุหรี่ทำให้เกิดอันตรายต่อเส้นเลือดหัวใจ ทำให้เกิดสะสมของตะกัน และเกิดลิ่มเลือด ทำให้เลือดไปเลี้ยงน้อยลงจนสุดท้ายนำไปสู่โรคหัวใจและเส้นเลือดในสมอง 54 การใช้นิโคตินและผลิตภัณฑ์ยาสูบเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด
55 การสูบบุหรี่และการเคี้ยวยาสูบทำให้เกิดมะเร็งปาก ริมฝีปาก ลำคอ คอหอย กล่องเสียง และหลอดอาหาร
การสูบบุหรี่ทำให้เป็นมะเร็งมากกว่า 20 ชนิด
56 การผ่าตัดเอาก้อนมะเร็งกล่องเสียงออก ทำให้ต้องเจาะคออย่างถาวร เกิดเป็นรูที่ลำคอเหนือกระดูกไหปลาร้า เพื่อให้ผู้ป่วยหายใจผ่านทางรูเจาะคอ
57 ผู้สูบบุหรี่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะเกิดมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน มะเร็งของโพรงจมูกและไซนัส ลำไส้ใหญ่และทวาร ตับ ไต ตับอ่อน กระเพาะอาหาร รังไข่ และทางเดินปัสสาวะส่วนล่าง ตั้งแต่กรวยไต ท่อไต และกระเพาะปัสสาวะ 58 มีรายงานการศึกษาที่แสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างการสูบบุหรี่กับความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะคนที่สูบบุหรี่จัดและหญิงที่เริ่มสูบบุหรี่ก่อนตั้งครรภ์ครั้งแรก 59 การสูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงที่ติดเชื้อไวรัสแปปปิโลมา
คนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นต่อการสูญเสียสายตาและการได้ยิน
60 การสูบบุหรี่ทำให้เกิดโรคตาหลายชนิดที่ถ้าปล่อยปละละเลยไม่รักษา ตาจะบอดอย่างถาวรได้ 61 คนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงมากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ที่จอตาจะเสื่อม ซึ่งส่งผลให้สูญเสียการมองเห็นอย่างถาวร 62 คนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นที่จะเกิดต้อกระจกของตาทำให้การมองเห็นลดลง และการผ่าตัดตานำเลนตาที่เสื่อมออกไป เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้การมองเห็นคืนมา 63 มีบางหลักฐานที่บ่งบอกว่าการสูบบุหรี่ทำให้เกิดต้อหิน ภาวะที่ความดันตาเพิ่มขึ้น และทำให้การมองเห็นลดลง
64 ผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่มีโอกาสได้รับการได้ยินจะลดลง
ยาสูบทำอันตรายต่อทุกอวัยวะของร่างกาย
65 คนที่สูบบุหรี่ตลอดชีวิตจะเสียเวลาของชีวิตตายก่อนไปอย่างน้อย 10 ปีโดยเฉลี่ย 66 การสูบบุหรี่ทุกครั้งสารพิษและสารก่อมะเร็งจะถูกนำเข้าสู่ร่างกายโดยมีสารก่อมะเร็งอย่างน้อย 70 ชนิด 67 ความเสี่ยงที่เกิดเบาหวานสูงขึ้นในคนที่สูบบุหรี่ 68 การสูบบุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงของสมองเสื่อม กลุ่มของความผิดปกติที่ส่งให้ประสิทธิภาพสมองลดลง 69 อัลไซเมอร์เป็นโรคสมองเสื่อมที่พบมากที่สุดประมาณ 14% ของผู้ป่วยอัลไซเมอร์ทั่วโลกเกิดจากการสูบบุหรี่ 70 ผู้หญิงที่สูบบุหรี่จะมีอาการเจ็บปวดขณะมีประจำเดือนมากขึ้นและมีอาการปวดประจำเดือนที่รุนแรง
71 หญิงที่สูบบุหรี่ประจำเดือนจะหมดเร็วขึ้น 1-4 ปี เนื่องจากการสูบบุหรี่ทำให้รังไข่ผลิตไข่น้อยลง ส่งผลให้การสืบพันธุ์ลดลง และระดับฮอร์โมนเพศหญิงลดลง 72 ยาสูบทำให้การส่งออกซิเจนไปยังเนื้อเยื่อของร่างกายลดลง
73 ยาสูบทำให้เลือดไหลเวียนลดลง ถ้าไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เนื้อเยื่อของร่างกายตาย และจะต้องตัดเนื้อเยื่อส่วนที่ตายทิ้ง 74 การใช้ยาสูบเพิ่มความเสี่ยงเกิดโรคเหงือกทำให้ 73 ยาสูบทำให้เลือดไหลเวียนลดลง ถ้าไม่ได้รับการรักษาอาจทำให้เนื้อเยื่อของร่างกายตาย และจะต้องตัดเนื้อเยื่อส่วนที่ตายทิ้ง 74 การใช้ยาสูบเพิ่มความเสี่ยงเกิดโรคเหงือกทำให้เกิดอาการอักเสบเรื้อรัง เกิดการทำลายของเหงือกและกระดูกกรามทำให้ฟันร่วง 75 คนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนหลังการผ่าตัดสูงกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ 76 คนที่สูบบุหรี่จะออกจากเครื่องช่วยหายใจยากขึ้น ทำให้ต้องรักษาตัวอยู่ใน ICU นานขึ้น อยู่โรงพยาบาลนานขึ้น เพิ่มความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคอื่น 77 คนสูบบุหรี่มักจะมีอาการผิดปกติของทางเดินอาหาร เช่น เป็นแผลในกระเพาะอาหาร ลำไส้อักเสบ ปวดท้อง ท้องเดิน มีไข้เลือดออกทางทวาร และมะเร็งของทางเดินอาหาร 78 คนสูบบุหรี่มักจะสูญเสียความหนาแน่นของกระดูก ทำให้กระดูกบาง กระดูกหักง่าย และเกิดโรคแทรกร้ายแรง เช่น กระดูกติดช้าหรือไม่ติด 79 สารพิษจากควันบุหรี่ทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง ทำให้ผู้สูบบุหรี่เสี่ยงต่อการติดเชื้อของทางเดินหายใจ
80 คนสูบบุหรี่ที่กรรมพันธุ์มีแนวโน้มจะเกิดโรคภูมิคุ้มกันที่ต่อต้านตัวเอง มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลายชนิด รวมถึงโรคข้อรูมาตอยด์ โรคโครห์น การติดเชื้อแบคทีเรียของเยื่อหุ้มสมอง การติดเชื้อหลังการผ่าตัด และมะเร็งชนิดต่างๆ 81 ในคนที่ภูมิคุ้มกันลดลงอยู่แล้ว เช่น เป็นมะเร็ง โรคปอดเป็นผังผืด โรคเส้นประสาทสมองแข็งตัว ทำให้โรคเป็นรุนแรงขึ้น และเสียชีวิตก่อนเวลา
82 ภูมิต้านทานของร่างกายที่ลดลงจากการใช้ยาสูบทำให้ผู้ที่ได้รับเชื้อไวรัส HIV เกิดอาการโรคเอดส์เร็วขึ้น ในคนที่ตรวจเลือดพบ HIV เป็นบวกที่สูบบุหรี่ อายุจะสั้นลง 12.3 ปี ซึ่งอายุสั้นลงมากกว่า 2 เท่าของผู้ที่มี HIV แต่ไม่สูบบุหรี่
ยาสูบและนิโคตินทำอันตรายต่อเด็ก
83 การใช้ยาสูบและการได้รับควันบุหรี่ระหว่างตั้งครรภ์เพิ่มความเสี่ยงที่ทารกจะเสียชีวิต 84 หญิงที่สูบบุหรี่หรือได้รับควันบุหรี่มือสองระหว่างตั้งครรภ์ มีความเสี่ยงแท้งลูกมากขึ้น 85 ลูกตายคลอดพบมากขึ้นในหญิงที่สูบบุหรี่หรือได้รับควันบุหรี่มือสองเนื่องจากทารกขาดออกซิเจน และความผิดปกติของรกจากคาร์บอนมอนอกไซด์ในควันบุหรี่ และสารนิโคตินจากยาสูบทั้งชนิดสูบและชนิดเคี้ยว 86 หญิงที่สูบบุหรี่เพิ่มความเสี่ยงท้องนอกมดลูก ภาวะที่อาจจะทำให้มารดาเสียชีวิตจากการที่ไข่ที่ผสมแล้วไปฝังตัวนอกมดลูก 87 การเลิกสูบบุหรี่และหลีกเลี่ยงการได้รับควันบุหรี่มือสองมีความสำคัญมากสำหรับผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ที่วางแผนที่จะตั้งครรภ์หรือระหว่างตั้งครรภ์ 88 การสูบบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายต่อหญิงตั้งครรภ์เพราะจะทำอันตรายต่อลูกในครรภ์
89 ทารกที่คลอดจากมารดาที่สูบบุหรี่ ใช้ยาสูบชนิดเคี้ยว หรือได้รับควันบุหรี่มือสองระหว่างตั้งครรภ์ มีความเสี่ยงสูงที่จะคลอดก่อนกำหนด และทารกมีน้ำหนักตัวน้อย
ยาสูบสร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
90 สิ่งปฏิกูลที่เกิดจากการใช้ยาสูบ รัฐบาลและองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นต้องสูญเสียงบประมาณในการจัดการของเสียเหล่านี้ แทนที่จะเป็นบริษัทบุหรี่ เลิกสูบบุหรี่เพื่อคุ้มครองสิ่งแวดล้อม
91 ก้นบุหรี่เป็นหนึ่งในขยะที่ทิ้งกันมากที่สุดในโลก และเป็นขยะที่พบบ่อยที่สุดตามบริเวณชายหาดและท่อระบายน้ำ 92 ก้นบุหรี่มีสารพิษหลายชนิด รวมถึงสารหนู ตะกั่ว นิโคติน และฟอร์มาลดีไฮด์ สารเหล่านี้จะถูกปล่อยออกจากก้นบุหรี่ลงสู่แหล่งน้ำและสะสมในผืนดิน 93 ควันบุหรี่สามารถเพิ่มระดับมลพิษในอากาศในชุมชนเมือง 94 ผู้สูบบุหรี่1คนสามารถที่จะก่อให้เกิดก๊าซมีเทน 24,000 เมตริกตัน หรือคาร์บอนไดออกไซด์ 5 ล้านเมตริกตันต่อปีให้กับบรรยากาศ 95 บุหรี่ส่วนใหญ่จุดด้วยไม้ขีดหรือไฟแช็กที่บรรจุก๊าซ สมมติว่าใช้ไม้ขีด1ก้านในการบรรจุบุหรี่2มวน บุหรี่ซิการ์เรต6ล้านล้านมวนที่สูบต่อปี คนทั่วโลกจะต้องตัดต้นไม้ 9 ล้านต้นเพื่อผลิตไม้ขีดไฟ 3 ล้านล้านก้าน 96 บุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ที่ใช้ความร้อนไม่มีการเผาไหม้ จะมีแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วทิ้ง รวมถึงสารเคมี หีบห่อและอุปกรณ์อื่นที่ไม่ย่อยสลาย 97 ปัจจุบันนี้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าส่วนใหญ่บรรจุในขวดพลาสติกที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่หรือรีไซเคิล บริษัทบุหรี่ข้ามชาติมีแนวโน้มที่จะผลิตอุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้งเพื่อให้ขายได้มากขึ้น
98 จำนวนควันที่เกิดจากการสูบบุหรี่ประมาณได้เท่ากับเครื่องบินที่ผ่านมหาสมุทรแอตแลนติก 3 ล้านครั้งต่อปี 99 ควันบุหรี่ประกอบด้วยก๊าซที่ทำให้เกิดเรือนกระจก คือ คาร์บอนมอนอกไซด์ มีเทน ไนตรัสออกไซด์ และเป็นมลพิษทั้งภายในและภายนอกอาคาร
100 พื้นที่ปลูกยาสูบและบ่มใบยาทั่วโลกประมาณ 200 เฮกตาร์ต่อปี ใน 1 เฮกตาร์เท่ากับ 6 ไร่ 1 งาน 101 การทำลายป่าเพื่อเพาะปลูกยาสูบส่งผลเสียร้ายแรงต่อสิ่งแวดล้อม อันรวมถึงการลดลงของความหลากหลายทางชีวภาพ ดินเสื่อม มลพิษต่อแหล่งน้ำ และการเพิ่มคาร์บอนไดออกไซด์ให้กับบรรยากาศ 102 การทำไร่ยาสูบต้องใช้สารเคมีจำนวนมาก ซึ่งรวมถึงยาฆ่าแมลง ปุ๋ย และสารควบคุมการเติบโตของใบยาสารเหล่านี้ อาจส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำดื่มที่ไหลผ่านพื้นที่ปลูกยาสูบ 103 ในการผลิตบุหรี่ซิกาเรต 300 มวน เท่ากับ 15 ซอง จะต้องใช้ต้นไม้ 1 ต้นในการบ่มใบยา และ 104 ทั่วโลกมีการผลิตบุหรี่ซิกาเรต 6 ล้านล้านมวนต่อปี ต้องมีการใช้ซอง 3,000 ล้านซอง สมมติว่าซองบุหรี่แต่ละซองหนัก 6 กรัม และคิดเป็นขยะซองบุหรี่ที่หนัก 1.8 ล้านตัน ซึ่งซองบุหรี่ประกอบด้วยกระดาษ เซลโลเฟน ฟอยล์ กาว และหมึก เมื่อรวมกับขยะจากคาร์ตัน และหีบห่อที่บรรจุ มีขยะที่เกิดขึ้นหลังการบริโภคอย่างน้อย 2 ล้านตันต่อปี